ทุกคนเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรครับ รถถังใช่ไหมครับ แล้วอันนี้อะรถถังเหมือนกันใช่ไหม และอันนี้ล่ะครับ ก็คือรถถังเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วเจ้านี่ล่ะครับ รถถังหรือเปล่า ถ้าใครตอบว่าก็ใช่ดิพี่นี่มันรถถังชัดๆเลยเนอะผมก็ต้องบอกเลยครับว่าผิดครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้านี่ไม่ใช่รถถัง แต่มันคือปืนใหญ่ต่างหากครับ โดยวันนี้ Valor Story จะมาพาทุกท่านมารู้จักกับเจ้ารถถัง <coughs> ไม่ใช่รถถังสิ มารู้จักกับปืนใหญ่อัตราจรสายพานที่แม้จะเก่าแต่ว่าโคตรเก่าคันนี้กันครับ เจ้าปืนใหญ่อัตราจรที่มองผ่านๆแล้วนึกถึงรถถังคันนี้เนี่ยมีชื่อไทยว่าปกค37 หรือปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้ง 37 และมีชื่อจริงแบบเท่ๆว่า M109A5 ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชื่อกูต้องออกเสียงว่า M109 มึงเรียกกูว่า M109 ก็ได้ จริงๆ คนที่เรียกกูว่า M109 เนี่ยก็มีอยู่คนนึงก็คือ Daddy แต่ตอนนี้เขากลับไป United States of America กับพวก Missionary แล้ว มึงเรียกกูว่า M109 ก็แล้วกัน เพราะว่าเจ้า M109 เนี่ยมีพ่อผู้ให้กำเนิดก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วเข้ามาประจำการในไทยช่วงปีพ.ศ. 2537 ก็เลยได้ชื่อว่าปกค37 นั่นเองครับ ความพิเศษใส่ไข่ของปืนใหญ่กระบอกนี้เนี่ยก็คือมันเป็นปืนใหญ่อัตราจรที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเอารถมาลากเหมือนปืนใหญ่ลากจูงนั่นเองครับ แต่ที่พิเศษกว่าปืนใหญ่อัตราจรอื่นๆ ก็คือมันขับเคลื่อนด้วยสายพานคล้ายๆกับรถถังครับ แถมยังมีเกราะคล้ายกับรถถังอีกด้วยทำให้คนที่ไม่รู้จักเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นรถถังยังไงล่ะ แต่จุดเด่นที่สังเกตได้ง่าย ๆ เลยก็คือ ความใหญ่ยาวของปืนใหญ่ที่ติดตั้งอยู่บนตัวรถ โดยปืนใหญ่ที่เป็นอาวุธหลักเนี่ยก็คือปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร M109A5 หรืออีกชื่อคือ M285 ที่มีระยะยิงไกลสุดสูงถึง 30 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ มุมยิงสูงสุด 1333 มิลเลียม ต่ำสุด -53 มิลเลียม ใน 3 นาทีแรก ยิงได้สูงสุด 4 นัดต่อนาที ส่วนการยิงต่อเนื่อง ถ้าเป็นส่วนบรรจุ 1 ถึงส่วนบรรจุ 7 ก็ยิงได้ 1 นัดต่อนาที ถ้าเป็นส่วนบรรจุ 8 ยิงได้ 1 นัดต่อนาทีในนาทีแรก หลังจากนั้นเนี่ยยิงได้ 1 นัดทุกๆ 3 นาทีครับ นอกจากเป็น 155 ที่ใหญ่แล้วเนี่ย ตัวรถก็เก๋าพอตัวครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลความจุ 511 ลิตร น้ำหนักเมื่อบรรทุกแล้วเนี่ยอยู่ที่ 25 ตันหรือ 24,948 กิโลกรัม ความเร็วสูงสุด 53.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาจจะไม่ได้ซิ่งมากนัก แต่ความเฟี้ยวของมันเนี่ยอยู่ตรงที่มันเคลื่อนที่ด้วยสายพานทำให้บุกตะลุยได้เยอะกว่าแบบล้อยางนั่นเองครับ โดยสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง 1.07 เมตร ข้ามคูน้ำได้กว้าง 1.83 เมตร ข้ามกำแพงได้สูงสุด 0.53 เมตร แล้วนอกจากรถปืนแล้วเนี่ย M109A5 จะต้องไปพร้อมกับคู่บัดดี้ด้วยครับ นั่นก็คือรถกระสุนนั่นเองครับ รถสายพานบรรทุกกระสุน M992A1 มีปืนกลอยู่ด้านบน เคลื่อนที่ด้วยสายพานเครื่องยนต์ 8V71T ความจุเชื้อเพลิงดีเซล 511 ลิตร ความเร็วสูงสุด 53.3 กิโลเมตร สเปคคร่าวๆก็คล้ายกับรถปืนนั่นแหละครับ ลุยน้ำได้สูงสุด 1.7 เมตร บรรจุกระสุน 90 นัด กระสุน Copperhead 3 นัด ดินส่งกระสุน 99 นัด ชนวนหัว 104 ชนวนท้าย 120 ซึ่งใน 1 หมู่ปืนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยปกค37 1 คัน รถกระสุน 1 คัน แล้วก็พลประจำปืน 9 นายครับ โดยจะมีผบ.หมู่ พลเล็ง พลเล็งผู้ช่วย พลขับรถปืน พลขับรถกระสุน นายสิบหัวหน้างานกระสุน แล้วก็พลประจำปืนหมายเลข 123 นั่นเองครับสำหรับข้อดีของปืนใหญ่แบบอัตราจรทั่วๆไปเลยก็คือ มันสามารถตั้งยิงไว้ เสร็จแล้วก็เคลื่อนที่เปลี่ยนที่ตั้งยิงได้แบบรวดเร็วทำให้ข้าศึกเนี่ยหาที่ตั้งปืนได้ลำบากขึ้นครับแต่สำหรับ M109A5 เนี่ยนอกจากมันจะเป็นสายพานทำให้ลุยภูมิประเทศได้ดีกว่าล้อยางแล้วเนี่ยในมุมมองของผู้ใช้งานก็ต้องบอกว่ามันสะดวกกว่าปืนใหญ่อื่นๆมากครับเช่นการตั้งปืนที่ง่ายกว่า ไม่ต้องยกปืนแยกรางให้เสียเวลา อยากขยับก็ขับได้เลย แถมมีรถกระสุนแยกอีกคันด้วย ไม่ต้องแบกกระสุนบนรถปืนให้หนัก แถมบรรทุกกระสุนได้เยอะโคตรๆอีกด้วยครับ แต่ข้อเสียหลักๆของมันเลยก็คือมันเปลืองน้ำมันครับ เพราะด้วยน้ำหนักที่เยอะโคตรๆบวกกับล้อสายพานที่ใช้เชื้อเพลิงเยอะด้วย แต่หลักๆ แล้วมันก็เป็นปืนใหญ่ที่เก่าและก็เก่ามากๆครับว่าจากที่มันผ่านสมรภูมิมามากมาย แต่ก็ได้ปรับปรุงแล้วก็อัปเกรดมาเรื่อยๆนั่นเอง ใครเคยใช้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหมู่ปืนนี้ ก็มาคอมเมนต์แชร์ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้า และจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลก ทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรป สนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยา 2 ซอย 23 หรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง เดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้พวกเราด้วย คอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ